ตัวแรกได้เท่าไหร่แม่
ป๋องแปงป๋องแปงมาแล้วลูกสาวเรานะคะกินก่อนเลย
อะไรคะแม่ขา
มีคุณแม่จองไว้อยู่นะคะ เมื่อกี้คุณแม่สุกัญญา ป๋องแปงป๋องแปงไปกิน
ตัวแรกเด้อเนี่ยตัวแรกเจอเด้อ
เธอมาช้าไป คุณแม่ออกไปยังอ่ะ คุณพ่อจ๋าลูกสาวมาแล้วนะคะ ฟังไม่มีที่ว่างสำหรับเธอ เธอมาช้าไป ไปฟังความเล่ามาไป ที่ไปไทยเมื่อคืนนี่เหรอ
แม่ดูดาวแบบนี้
ลูกสาวจะไปป่า จะไปป่าหรือจะไปอยู่ที่นู่น อาเต จะไปพาสวนไผ่หรือ จะพาไปป่าไผ่หรือจะพาไปทางไหน อ้วนตุ๊บเลยนะคะผู้สาวนั่นเหรอ
โน่
กินของลำไยนะนั่น กินของลำไยลำไยเขาเลือก
ลำไยเขาเลือกแล้วลำไยไปไหนล่ะ
ลำไยเขาไม่กินแบบแป๊บอาจจะแอร์อร่อยจานเนี่ย จานมากกันไง
แค่เปลี่ยนแค่ตะลุก
แคนตาลูปมันน่ะเออยังไม่กรอกแล้วเอาให้เขาเลยเอาตัวเนี้ยตัวนั้นเลยตัวใหม่แล้วยายบายเออแกะเอาเลย เป็นกินแคนตาลูป
ลำไยจานเรือดูอะไร
มีกับข้าวอยู่นี่ติซื้อมาอย่างละสอง ก็ขายหลายวันเดียก็ขายกับข้าวหลายวันแล้ว
เย็นใจเย็นที่รัก
ได้ลงทำกับข้าวอร่อย
ใจเย็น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 
คนใต้ คุณแม่สุขใจนะคะ ส่งค้าคุณแม่ แต่ว่าไม่รู้จะได้ไปกี่โมง เทคไว้หน้าร้าน2ถุงอ่ะคุณแม่พนมพรเทคไว้ให้ลูกสาวหน่อยยายพาย2ถุงขอบพระคุณคุณแม่พนมพรนะคะ คุณพ่อไพรัตน์นะคะ เมื่อกี้กินของลำไย <laughs> คุณแม่สาวรักษ์กราบขอบพระคุณค่ะคุณแม่ โอ้ยขอยกมือค้างอยู่เด้อนะคะถามแม่ แม่ขอบอกเรื่องความทำเพราะกลัวช้างไปเดิน
ไม่เราจะจับเปลี่ยน เป็นแคนตาลูปถุงหนึ่งกล้วยถุงหนึ่งได้ไหม
ยังไม่รู้เลยข่าวอะไร ฮะ
หนูชอบกินแคนตาลูปแคนตาลูปถุงหนึ่งกับกล้วยถุงหนึ่งได้ไหม
ได้ได้ <laughs> ขอบพระคุณคุณแม่นะคะ คุณแม่พนมพร มีของคุณแม่สุกัญญาด้วยนะคะ เมื่อกี้
ก็เยอะเยอะ
มีคุณพ่อไพลาดนะคะ
อันนี้เด้ออันนี้เด้อหนูชอบกินแคนตาลูปเปลี่ยนมาเป็นแคนตาลูป
คุณแม่สุกัญญาแล้วก็คุณแม่พนมพร คุณแม่สุกัญญาฝากไว้10ถุง ของแปงกินของคุณแม่ไป2ถุงแล้วกันจะเหลือ8เทอีก2ถุงยายพาย แปงกินชมพู่ไหมลูก กินโอเคเดี๋ยวช่างชมพู่ให้ แอปเปิ้ลกับชมพู่อย่างละถุงเลย แอปเปิ้ลบอกแอปเปิ้ลก็ได้คำใหญ่คำโตเอากินอุ้ยแอปเปิ้ลทำไมลูกใหญ่ๆเลย รอบนี้
ตาเองแล้วแกอ่อน
ไม่เอาชมพู่ด้วยเดี๋ยวช่างชมพู่
เดี๋ยวยังอยู่ในมืออยู่
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ชมพู่สวยมากเลยอ่ะ ชมพู่ถุงหนึ่งแล้วก็แอปเปิ้ลถุงหนึ่งนะคะของคุณแม่สุกัญญาฝากไว้10 ถุง ฝากไว้ให้หน้าร้าน แม่ขอชิมลูกหนึ่งได้ไหมแปงชมพู่กรอบ ไหนตาช่างอยู่ไหนอะ ตาช่างวันนั้น ก็เอาตาช่าง
เอามาแล้วไม่ใช่
เอามาแล้ว
แค่น้อยจะยาก ใจเย็น แม่นะล้างของแม่นะ
ตาช่างก่อน นี่แหละ อาจจะพาไปป้อนของแปงหน่อย เอาแม่จิกไว้ลูกหนึ่ง
เทเลยบอก เทเลยบอก
ข้างในไหนแกะเอาผัดกับต้นหรอก อันนี้ของคุณแม่สุกัญญาด้วยนะคะคุณแม่ฝากไว้
ลงที่ร้านแกไง ดูทำไมแกจะรู้ เดี๋ยวแป้งเดี๋ยวใช่เนี่ย
แคนตาลูปมันหวาน
เดี๋ยวเอากระมังก่อน
เตบอกว่า สวัสดีนะคะคุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ
ชอบกินแอปเปิ้ลเหรอ นี่นะ
กราบขอบพระคุณคุณพ่อไพรัตน์คุณแม่พนมพรคุณแม่สุกัญญานะคะเมตตาป้อนลูกสาวนะคะอนุโมทนาสาธุกับคุณพ่อคุณแม่นะคะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว จ้าเอานะ รอมาดูช้าง
แม่ตุ๊กไปใส่จ้า
ไม่เป็นไรค่ะไลฟ์สดดูได้ไม่เป็นไร
ดูได้จ้าดูได้ไลฟ์สดก็ดูได้จ้า
อยากดูช้าง
ขี้กลัวนะลูกสาว ขี้ตื่นเสียงรถ เสียงรถก็ตื่น วันนี้เขาไปไหนกันหมดเนี่ย สวัสดีทุกท่านเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ มาพูดคุยกันได้เด้อ จะถามพี่ช้างเขาจัดวันเกิดกี่โมงจะได้เอาผลไม้ไปส่ง ไอ้รถที่ไอ้ผลไม้จะสอดสุบ้านอะไรนะบ้านคุณ ปู่ยังไม่มาเลยนะคะคุณแม่ กลัว เสียงรถก็กลัว ฮัลโหลพี่ช้าง จัดวันเกิดตอนไหนนี่มีคุณพ่อพลัดคุณแม่ลีลาวดีมอบผลไม้ให้เมื่อกี้แม่มาหน้าร้านแม่ไปเร็วโพด อ๋อแม่กลับไปถึงบ้านหรือยังเพราะว่ายังไม่ได้ โทรหาแกไม่ทันพอดีแกมาหน้าร้านใช่ไหมเราก็เลยบอกว่าวันนี้วันเกิดพี่ช้างคุณแม่ลีลาวดีก็มอบผลไม้คุณพ่อก็มอบ รอผลไม้ก่อนเด้อ รอหน่อยเด้อเพราะว่าเราเดี๋ยวรอรถแป๊บหนึ่ง เอารถกระบะโอเคจ้า เอารถมาใส่ผลไม้ไปบ้านคุณหน่อย แม่บีหนึ่งสวัสดีค่ะคุณแม่บีหนึ่งนะคะ สวัสดีคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะสวยๆและคนเก่งเลยวันนี้ยังไม่มีช้างมาหน้าร้านนะคะ บนสูตรยังไงหนูกินอยู่เต็มมืออยู่นะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาพูดคุยได้นะคะคุณพ่อคุณแม่